สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะฮะ ไม่ไหวครับพี่น้อง FC เอ๋ยนะ เย็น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 นะ อ่ะ งานนี้นะ งานนี้ต้องดังนะครับ เย็นจริงๆ นะครับพี่น้อง FC เย็นอุบายอุบายพี่น้องเอ้ย
อยู่ก็จนแข็ง
<laughs> ต้องผิงไฟนะครับพี่น้อง โอ้ย ตอนเย็นนี้ต้องห่มผ้าสองผืนนะครับ โอ้ย รู้สึกว่าตัวเองคอแห้งนะครับ <laughs> เนื่องจากนอน สงสัยนอนกรนเนาะ ตื่นเช้ามา โอ้โห คอนะ โอ้ ไม่เก็บถุงพลาสติกเลย หนาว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 พี่น้องเอ๋ยนะ ก็ก่อไฟนะพี่น้อง ผิงไฟก่อนนะครับ หนาวจริงๆ นะครับ โอ้ย ผู้ใหญ่บ้านประกาศอะไรเนาะ <coughs> มา นี่ ผิงไฟนะ เย็น
ควันเป็นออกปาก
เย็นเยือกเลยนะครับ โอ้ย มือไม้แข็งหมดแล้วนะครับพี่น้อง FC นะ ก็ยังไม่ได้ไปเข้าไปหยอดน้ำกรดนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนู่นแหละสายๆนั่นแหละเนาะ ก็ น่าจะให้ทางเนาะ ทาง น้องไอเดียนะครับกับแม่มาต่อยนะเข้าไปหยอดน้ำกรดเนาะ สองแม่ลูกเขาเข้าไปนะเพราะว่าวันนี้นะครับ พวกเราเนาะอาจจะได้ขึ้นเขาอีกนะครับพี่น้องทุกท่านเนาะ หาอยู่หากินนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี่ ตอน เย็นๆเนาะทางลุงวิทย์นะฮะ พี่ชายคนโตของแม่มาต่อยนะครับโทรมานะฮะ โทรมาเนาะอยากให้พวกเราเนาะพาไปหาอยู่หากินครับพี่น้อง FC นะ
ไม่มีบทยอดของเทียนนะ
ยอดแคนยังไม่ออก
ฐาน
ยังไม่ออก โอ้ตอนเย็นหาผ้าห่มมาให้พ่ออีกเด้อ โอ้ไม่ไหว ผืนเดียวหนาว
แม่ลุกมาเข้าห้องน้ำ4 ทุ่มนะจนสะบั้น ไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวนะ
นะน้องหมูก็ พ่อตาเนาะมาบอกนะครับน่าจะไม่เกิน2 วันนะครับพี่น้อง เพราะว่า อะไรนะเต้านมมันแดงเต็มที่แล้วนะฮะ FC
ใครจะเป็นแม่ ใครจะเป็นหมอตำแย
ฮะ
ใครจะเป็นหมอตำแย
ใครเป็นหมอตำแย โอ้ยมันออกเอง ไม่แน่นะวันนี้นะ พ่อขึ้นเขาเนี่ยมันออกวันนี้ก็ได้เนาะ <coughs> ก็ยังชั่ว นะ ผิงไฟแบบนี้เนาะทุกท่านตอนเช้าๆนะครับ นี่ หนาวนะทุกท่านเนาะ ไม่รู้ว่าทางบ้านพี่น้อง FC หนาวกันหรือยังนะครับ <laughs> ทางพี่น้องชาวภาคใต้เนาะนะเห็นข่าวนะฮะก็ช่วงนี้เนาะน้ำนะฝนตกอย่างแรงนะครับ น้ำเกิดน้ำท่วมนะ ก็เอาใจช่วยนะฮะทุกท่านทุกคนเลยนะครับ ส่วนพวกเราก็ น่าจะประสบภัยหนาว <laughs> นะ อะไร
หนาวเนาะ จนใส่สิ้นคนแล้ว
<laughs> หนาวเหรอ
จนใส่ผ้าถุง คลุมขา หนาวเลย เมื่อชีเมื่อคืนจะ
เหรอ
ใส่ขาสั้นนะไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวไม่ได้ห่มผ้าออกมาเนาะ คิดว่าเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวนะ
หนาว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 
ดีนะแม่หาเสื้อแขนยาวมาซักเมื่อวานเนาะ
ลุงวิทย์ไม่ใช่เดินทางมาหรอวะ
ตื่นสายเอาครับข้าวจะไม่นึ่ง
ตื่นสายตื่นสายนะเห็นไหมพี่น้องแม่วันตอยก็ <laughs> ทนไม่ไหวนะครับ อ่ะประมาณนี้ก็แล้วกันนะทุกท่านเนาะ พี่น้อง FC ชมจากจังหวัดไหนนะ ก็คอมเมนต์มา บอกผมด้วยเนาะทางบ้านพี่น้อง FC เนาะหนาวกันหรือยัง บ้านผมหนาวแล้วนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ